สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ อาการต้นไม้ที่มีใบเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเช่นนี้ เกิดขึ้นเป็นประจำแล้วก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดแผกแต่ประการใด มือเย็นได้รับคำถามที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้มีอาการเหี่ยวแบบนี้มาถึงมือเย็นบ่อยครั้งมากๆเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุของอาการเหี่ยวนั้นมีอยู่ได้หลากหลายมากๆ เราจึงหยิบคำถามนี้ขึ้นมา ท่านถามมามือเย็นตอบไป เพราะว่าคำถามนี้มีคุณค่าแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อท่านอื่นๆด้วย ไปตามดูกันว่าสาเหตุหลายๆสาเหตุที่ว่านั้นมาจากอะไรได้บ้าง เราพอจะจำแนกสาเหตุของอาการเหี่ยวเช่นนี้มาจาก 2 ประการนะครับ ประการที่ 1 ก็คือสาเหตุจากการถูกเข้าทำลายไม่ว่าจะเป็นแมลงศัตรูพืชต่างๆ รวมไปถึงเชื้อโรคบางชนิดที่เข้าไปทำลายแล้วทำให้ต้นพืชเกิดอาการเหี่ยวฟุบลงก็เป็นได้ อาการของพืชที่ถูกเชื้อโรคเข้าโจมตีตลอดจนแมลงศัตรูพืชต่างๆ ที่ไปทำลายระบบรากตลอดจนการเข้าไปทำลายในถึงระดับเซลล์ของพืช ก็จะส่งผลให้เกิดอาการเหี่ยวออกมาให้เราเห็นได้เช่นกัน ซึ่งสาเหตุข้างต้นนี้จะแตกต่างหรือจำแนกให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับกับสาเหตุที่ 2 ก็คือสาเหตุของการขาดน้ำหรือต้นพืชได้รับน้ำอย่างไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต การที่พืชรับน้ำเข้าไปไม่เพียงพอประกอบกับสภาพอากาศร้อนและแห้งอย่างเดือนมีนาคมที่ถ่ายทำอยู่นี้นะครับ เราก็จะพบว่าปริมาณน้ำในอากาศมีน้อย หรือความชื้นสัมผัสในอากาศมีน้อยมากๆ ยิ่งทำให้พืชชนิดต่างๆจำเป็นต้องมีการคายน้ำออกไปมาก เมื่อตัวเขาเองมีน้ำที่ดึงเข้าไปในต้นน้อย แล้วก็จำเป็นจะต้องคายน้ำออกมาด้วย ก็ยิ่งทำให้ต้นพืชนั้นสูญเสียน้ำไปในปริมาณมาก ต้นโมกที่มือเย็นตั้งใจที่จะงดน้ำไว้ตรงนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับต้นโมกที่เรารดน้ำเป็นประจำทุกวันเช้าหนึ่งรอบ แล้วก็เย็นอีกหนึ่งรอบ ทั้งๆที่ต้นโมกเองเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้ดีเลยนะครับ เราจะพบว่าในสภาพธรรมชาตินั้น ต้นโมกในธรรมชาติไม่จำเป็นจะต้องไปรดน้ำฤดูแล้งอย่างนี้นะครับ เขาก็สามารถอยู่ได้ เพราะว่าระบบรากสามารถจะชอนชัยลงไปได้ลึก แล้วก็สามารถที่จะหาน้ำในสภาพแวดล้อมต่างๆ เหล่านั้นได้ แต่ผิดกับต้นโมกที่อยู่กับมือเย็นตรงนี้นะครับ เราปลูกเขาไว้ในกระถางทำให้ระบบรากสามารถชอนชัยไปได้เพียงแค่ในกระถางเท่านั้น ในสภาพที่แห้งแล้งแล้วก็ร้อนเช่นนี้ เมื่อน้ำไม่ถูกเข้าไปเติมในต้นพืช ประกอบกับอากาศร้อนแล้วก็แห้งทำให้อัตราการคายน้ำก็เป็นไปได้สูงขึ้น จึงทำให้พืชแสดงอาการเหี่ยวเช่นนี้ เมื่อเราทำการงดน้ำติดต่อกันไว้ 2 วันเราก็จะพบว่า พืชยังดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ แต่สิ่งที่แสดงอาการออกมาให้เห็นก็คือน้ำในเซลล์มีอยู่เหลือน้อยนะครับ ก็ทำให้เซลล์ไม่เต่งตึง อาการเหี่ยวเช่นนี้จึงเกิดให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการที่แสดงออก กับตัวดอกก็ยิ่งชัดมากๆ และถ้าปล่อยเช่นนี้ไว้นานๆเข้าก็จะเป็นปัญหาได้ การที่จะช่วยให้พืชกลับมาฟื้นดังเดิมก็ง่ายมากเลยครับ ก็คือการ เติมน้ำเข้าไปเพื่อให้พืชสามารถมีน้ำเข้าไปใช้ในกระบวนการต่างๆ ในการใช้งานของต้นโมกต้นนี้ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเราไปทำความเข้าใจก่อนว่า แล้วเราจะดูยังไง ว่าต้นไม้นั้นสามารถจะช่วยกลับมาได้ทัน เมื่อเขาขาดน้ำวิธีการก็ดูง่ายๆมากเลยครับ เราจะต้องไปรู้จักคำคำหนึ่งก็คือจุดเหี่ยวถาวร หรือ permanent whipping point คำว่าจุดเหี่ยวถาวรนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พืชนั้นขาดน้ำเป็นระยะเวลานานๆ แล้วก็ ตัวจุดเหี่ยวถาวรเกิดขึ้นแล้ว ถือเป็นจุดตัดเชือกเลยนะครับ ถ้าเราลดน้ำลงไปแล้ว พืชจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ เขาสู่ขิต หรือ ตายลงแล้ว ต่อให้เราเติมน้ำเข้าไป พืชก็ไม่สามารถที่จะดึงน้ำเข้าไป สร้างเสริมการเจริญเติบโต แล้วก็ใช้ในกระบวนการต่างๆ เหล่านั้นได้ อาการที่แสดงถึง permanent whipping point ก็คืออาการจะเหี่ยวลงใบแห้ง จนถึงบางครั้งอาจจะเห็นใบแห้งกรอบแทบจะไม่มีสีเขียวแล้ว หรือแม้กระทั่งต้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่ามีการลู่ลงของกิ่งจำนวนมากๆ แล้วก็แสดงให้เห็นได้เลยครับ มองเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างที่ในภาพที่เราเห็นก็คือ ถ้าเห็นลักษณะเช่นนี้ ถ้าหากเราใช้เล็บจิกลงไปที่ผิวของเปลือก แทบจะไม่มีสีเขียวอยู่เลย นั่นแสดงถึงอาการที่บอกได้แล้วว่า นี่คือกำลังจะเข้าสู่จุดเหี่ยวถาวร นั่นหมายความว่าถ้าเราลดน้ำเติมลงไปก็ช่วยไม่ทันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากเราเห็นต้นพืชที่มีใบเหี่ยวลักษณะแบบนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับภาพที่ขึ้นให้เห็นนะครับ ก็แสดงให้เห็นความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนเลย สามารถมองด้วยสายตามองปราดรู้เลยว่า ต้นนี้ขาดน้ำต้นนี้สุขภาพไม่ดี อีกต้นหนึ่งเป็นต้นที่มีสุขภาพดี มีใบเต่งตึง แล้วก็ได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ วิธีการที่เราจะดูว่าต้นพืชนั้นขาดน้ำหรือไม่ก็แน่นอนครับ อย่างแรกก็คือให้ไปดูที่สุขภาพโดยรวม ของต้น นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของใบ ถ้าแสดงอาการเหี่ยวหรือลู่ลงเช่นนี้ ก็เป็นไปได้มากว่าเป็นการขาดน้ำแต่อย่างไรก็ตามอย่าใช้ลักษณะเช่นนี้ เพียงลักษณะเดียวในการฟันธงลงไปว่าเขาขาดน้ำนะครับ อยากให้ท่านลงไปดูที่ผิวดินด้วยเป็นเรื่องที่2นะครับ ก็คือไปตรวจตราผิวดินอาจจะใช้ หลังนิ้วมือนะครับในการแตะลงไปที่ตัวผิววัสดุ อันนี้ก็เป็นการเช็คได้ ถ้ามีความชื้นหมาดๆเรารู้สึกได้ถึงความเย็น นั่นก็แสดงว่ายังคงมีความชื้นเพียงพออยู่ หรือถ้าจะให้แน่ใจลงไปอีก ก็สามารถจะใช้นิ้วมือนี่แหละครับ แล้วก็คุ้ยๆดินนะครับ แล้วก็จุ่มลงไปในดินประมาณสัก1ข้อนิ้วมือ เราจะสัมผัสได้ถึงความเย็นนั่นก็แสดงว่ายังคงมีความชื้นอยู่
Okay.
แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าดินมีความชื้นไม่เพียงพอจนทำให้เกิดอาการเหี่ยวเช่นนี้ เราก็จะสัมผัสได้เลยครับว่าไม่ปรากฏความชุ่มชื่นของดิน ให้เราสามารถสัมผัสได้ ใช้นิ้วมือก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุอุปกรณ์แต่ประการใด
Okay.
นอกจากการตรวจสอบความชื้นด้วยนิ้วมือหรือหลังนิ้วมือของเราแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้อุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเอาอุปกรณ์มาก่อนนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่ได้ก็คืออันนี้เลยนะครับ เป็นทั้ง pH meter ก็คือวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดิน แล้วก็รวมไปถึงการเป็น moisture meter หรือการวัดความชื้นได้ด้วย ซึ่งสนนราคาไม่แพงเลยนะครับ ท่านลองค้นหาใน Shopee หรือ Lazada หรือเว็บไซต์ในการขายออนไลน์ต่างๆ มีขายอยู่หลายเจ้าด้วยกัน ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็หลักราคาหลักร้อยนะครับ 200-300 บาทซื้อได้อยู่นะครับ อาจจะไม่ให้ความแม่นยำมากเหมือนกับเครื่องมือที่อยู่ในห้องทดลอง แต่ก็สามารถจะบอกเราได้ดีมากๆ เรื่องของความชื้นดีกว่าใช้มือสัมผัสแน่นอนครับ วิธีการก็คือเราก็ใช้เจ้า moisture meter ปักลงไปในดิน ถ้าเราปลูกในกระถางก็พยายามปัก moisture meter หรือเครื่องวัดความชื้นนี้ลงไปให้ได้ประมาณสักกึ่งกลางกระถาง แต่ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ กรณีที่ท่านใช้ดินที่มีความหนาแน่นสูงๆ ดินไม่ร่วน ดินไม่โปร่ง ประกอบกับการงดน้ำเป็นระยะเวลาหลายวัน อย่าฝืนโดยเด็ดขาดที่จะปักลงไปให้ได้กึ่งกลางกระถาง ลึกลงไปได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นพอ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสูญเสียแท่งในการวัดความชื้นนี้ไปได้ แล้วก็ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ไม่คุ้มค่าเลยนะครับ
Okay.
เราก็ปักลงไปนะครับ แล้วก็เลื่อนตำแหน่งมาที่การวัดความชื้น เราก็จะพบว่าเจ้าต้นโมกนี้พอปักลงไป เราก็สามารถวัดความชื้น ค่าอยู่ที่ประมาณสัก2หรือ3เท่านั้นเอง สีแดงชัดมากๆ ก็แสดงว่าอยู่ในระดับความชื้นที่ไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต ก็สอดคล้องครับว่าเขาแสดงออกทั้งในส่วนของใบที่มีการเหี่ยวลงเช่นนี้ แล้วก็ตรวจสอบอย่างที่2ก็ความชื้นน้อยเกินไปจริงๆ อย่างไรก็ตามมีวิธีการในการประเมินอีกอย่างที่3นะครับ เป็นเคล็ดลับที่หลายๆท่านอาจจะเคยใช้ด้วยซ้ำไป ก็คือการใช้วัสดุแข็งๆหรือเล็บมือนะครับ ในการที่จิกหรือขูดลงไปที่ผิวเปลือกแต่พอเบาๆนะครับ ถ้าเรายังเห็นเซลล์หรือเปลือกที่มีสีเขียวอยู่ นั่นก็แสดงว่าพืชต้นนั้นมีอาการเหี่ยว แต่ทว่า ยังไม่เข้าสู่จุดเหี่ยวถาวรหรือ permanent weeping point ก็ยังพอที่จะรดน้ำช่วยให้เขาฟื้นคืนกลับมาดังเล่นมายากลอย่างนั้นเลยครับ เมื่อเรารู้วิธีการสังเกตอาการ จากการที่ ดูลักษณะใบที่เหี่ยวลู่ลง 2 ก็คือตรวจสัมผัสความชื้นทั้งด้วยนิ้วมือหรือใช้เครื่องมือก็ตาม รวมไปถึงอยากให้ทำให้แน่ใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เราก็สะกิดตัวผิวเปลือกนั้นยังมีสีเขียวอยู่ก็แสดงว่ายังไม่เข้าสู่จุดเหี่ยวถาวรก็ยังสามารถที่จะรดน้ำช่วยชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตามถ้าหากยังคงมีใบสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตรวจถึงขั้นตอนที่ 3 เพียงขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 ก็เพียงพอแล้ว ลำดับต่อไปเราไปช่วยเขากันครับ ก็อย่างง่ายเลยในเมื่อขาดน้ำเราก็เติมน้ำเข้าไป วิธีการเติมน้ำก็มีคำถามอีกว่าแล้วจะเติมเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเพียงพอต่อการช่วยเหลือเขาก็ง่ายมากๆครับ ก็คือ 1 รดน้ำก่อน แล้ว 2 ก็สังเกตอาการว่าอีกสักพักหนึ่งประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง เขาก็จะกลับมาใบตั้งขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้น แต่อย่าไปคาดหวังว่าลดลงไปแล้ว 30 นาทีจะกลับมาใบตั้งเขียวเต่งตึงเลย เป็นไปไม่ได้นะครับ เราก็ลดน้ำเติมลงไปช่วยเขาเลยนะครับ คอยพรมน้ำลงไป ในระยะแรกน้ำอาจจะลงไปที่ ด้านล่างกระถางยังไม่ถึง เราก็อาจจะลดซ้ำเติมลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขา มีความชื้นทั่วถึงทั่วบริเวณ หลังจากนั้นต้นพืชก็จะดึงน้ำเข้าไปในตัวของต้น แล้วก็ทำให้ใบกลับมาเต่งตึงได้ มือเย็นลองตั้งกล้อง แล้วก็กลับมาถ่ายเป็นระยะระยะ เราก็จะพบว่าอาการของเจ้าต้นโมกก็จะดีขึ้นตามลำดับ เมื่อเขาได้รับน้ำเพิ่มเข้าไป เราจะใช้เวลาประมาณสัก 3 ชั่วโมง เขาก็จะกลับมามีใบเต่งตึงเหมือนเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีเวลาเช่นนี้เสมอไปนะครับ ถ้าหากต้นพืชมีขนาดเล็ก ประกอบกับสภาพแวดล้อมโดยรวมในขณะนั้นมีความชื้นสัมผัสในอากาศสูง มีอัตราการคายน้ำของพืชโดยรวมน้อย เขาก็จะกลับมาเร็ว ประกอบกับปริมาณน้ำที่เราเติมลงไป มีปริมาณเพียงพอต่อการดึงเข้าไป ใช้ในเซลล์ต่างๆของเขาก็จะทำให้เขากลับมาได้ เร็วขึ้นนั่นเองครับ แต่การช่วยเหลือแค่นี้ ไม่เพียงพอนะครับ เราจะต้องช่วยเหลือเขาเพิ่ม จากที่ทุกท่านเห็นก็คือขนาดของกระถางนี้ไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเจ้าโมกต้นนี้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าโมกเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโต ได้ดีสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ว่ามีปริมาณรากที่เดินเต็มกระถางไปแล้ว ศัพท์บางท่านอาจจะเรียกว่าเขากินดิน ไปหมดแล้ว เต็มไปด้วยรากเต็มไปหมดเลย และนี่ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งเลย คือปริมาณดินที่เก็บรักษาความชื้นให้กับเจ้าต้นโมกนี้ก็มีน้อย เราจะพบว่าหลาย ๆ บ้านที่ปลูกแล้วก็ปลูกมาเป็นระยะเวลานาน จนมีรากเดินเต็มกระถางเช่นนี้ ผลปรากฏเพราะว่าตอนเช้าเพิ่งรดน้ำไปเอง แล้วก็กลับมาเหี่ยวอีกแล้ว ก็เป็นอาการเช่นนี้แหละครับ ตัววัสดุปลูกมีน้อย เมื่อวัสดุปลูกมีน้อย ตัววัสดุปลูกเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะเก็บรักษาความชื้นไว้ให้ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งวัน ก็จึงนำมาสู่อาการเหี่ยว เช่นนี้เองเป็นธรรมชาติ ถ้าเราอยากให้แก้อาการนี้ได้อย่างถาวรก็ทำได้ 2 วิธีครับ อย่างแรกก็คือ ตัดสินใจนำเขาไปปลูกลงในดินโดยตรง เพื่อให้เขาสามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ เพราะได้ดินปริมาณมากนั่นเอง แล้วก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตต้นใหญ่กว่านี้มากเลยครับ แต่ด้วยความจำเป็นมือเย็นก็จำเป็นจะต้องใช้วิธีการที่2นะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการปลูกเลี้ยง มีอยู่น้อยนะครับ เราก็จะใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยใช้เข่ง อีกเช่นเคยครับ เพราะว่าสามารถจะหิ้วไปหิ้วมาได้ดีขึ้น แล้วก็ในอนาคตสามารถจะหาตำแหน่งที่ปลูกได้อย่างถาวรแล้วก็จะนำเขาลงดินต่อไป ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆนะครับ หากหลายท่านที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปของมือเย็น มือเย็นทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของต้นโมกไว้แล้วนะครับ ว่าวิธีการปลูกเลี้ยงอย่างไร ก็สามารถคลิกดูที่การ์ดที่มือเย็นแนบไว้ได้เลยนะครับ สำหรับในการปรุงวัสดุปลูกในวันนี้ก็เน้นไปที่เช่นเดิมเลยก็คือการ มีอินทรีย์วัตถุสูงๆแล้วก็ร่วนระบายน้ำดี ด้วยเหตุนี้มือเย็นก็จึงใช้ดินปลูกเก่าๆที่ย้ายกระถางนะครับ จากการย้ายกระถางต้นไม้ต่างๆ ที่มีอยู่ 1 ส่วน แล้วก็เติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปอีก 1 ส่วน และอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้มือเย็นต้องการวัสดุที่ช่วยในการระบายน้ำและสุดท้ายจะกลายมาเป็นอินทรีย์วัตถุเติมเข้าไปในดินที่ทำให้ ดินร่วนระบายน้ำดี ยิ่งขึ้นด้วยก็คือใช้ทั้งกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ใบจามจุรีที่ทำการหมักแล้ว ใส่ลงไปด้วยกัน รวมๆกันก็อีกประมาณสัก1ส่วนนะครับ จากนั้นก็เอาส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน แล้วก็ปลูกเจ้าต้นโมกราต้นนี้ที่สดชื่นดีแล้วลงไปนะครับ เราจะไม่ย้ายเขาในขณะที่เขาเหี่ยวแบบนี้ให้เขาสดชื่นขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเราจะไปย้ายกัน ในขั้นตอนการย้ายเราก็ทำง่ายๆเลยครับ เอาเข่งมาหรือเอากระถางขนาดใหญ่มา จากนั้นเราก็นำดินปลูก ที่เราเตรียมไว้โรยลงไปที่ก้นกระถางรองก้นกระถางหรือก้นเข่งก่อน แล้วเราก็ไปถอดกระถางเจ้าต้นโมกออกมา เราก็จะพบว่ามีปริมาณรากที่เดินเต็มกระถางอย่างที่ว่าจริงๆครับ จากนั้นเราก็นำเขาวางลงไปในเข่ง แล้วก็เติมดินปลูกที่เราเตรียมไว้ลงไปจนเต็มกระถางเลยนะครับ และแน่นอนว่าจะต้องถมดินไม่เกินเขตรูทโซนหรือ เขตแนวต่อระหว่างรากกับโคนต้นนะครับ เพราะถ้าหากถมเกินนี้เป็นไปได้มากๆเลย ที่จะทำให้ต้นของเขาเน่าได้นะครับ อย่าถมเกิน Root Zone นะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันนี้เลยก็คือก่อนที่เราจะรดน้ำเติมลงไปนะครับ ถ้าท่านมีปุ๋ยละลายช้าสูตร 12 25 6 ก็ช่วยเติมลงไปเขาสัก1กำมือ เพราะสังเกตเห็นไหมครับว่าเขามีดอกที่ให้ เราได้เห็นอย่างชื่นใจแล้ว แล้วก็ได้รับกลิ่นหอมด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเช้าๆ แล้วก็ตอนเย็นๆ ที่มีอุณหภูมิต่ำ โมกก็จะให้กลิ่นหอมที่แรงมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเติมปุ๋ยละลายช้าสูตร 12 25 6 ลงไปด้วย จะทำให้เขาให้ดอกได้อย่างต่อเนื่อง นั่นเองครับสำหรับต้นไม้ที่มีความแข็งแรงแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะมีใบเหี่ยวลงไปบ้างจากการขาดน้ำพอเราให้น้ำแล้วก็มีทั้งย้ายกระถาง แล้วก็พรมน้ำเพิ่มเติมแล้ว เขาสามารถจะเจริญเติบโตต่อเนื่องต่อไปได้เลย วิธีการดูแลก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดครับ ธรรมชาติโมกเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายอยู่แล้วนะครับ เป็นต้นไม้ที่ทั้งอึดทั้งทน เห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าเขาจะถูกงดน้ำให้เหี่ยวเช่นนี้ เขาก็ยังคงดำรงชีวิตของเขาอยู่ได้ แล้วก็รอการช่วยเหลือของเรานะครับ แต่ทุกท่านไม่จำเป็นจะต้องมาทดลองอย่างที่มือเย็นทำไว้สำหรับการทำคลิปนะครับ ก็คือมาทำการงดน้ำแล้วก็ลองดูซิว่า จะดีขึ้นดังเดิมไหมก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามือเย็นทดลองทำให้ดูแล้วว่าเขาจะมีโอกาสใบเหี่ยว จากที่เรางดน้ำเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นหากท่านเห็นว่าต้นไม้มีอาการเหี่ยวดังนี้อย่าลืมทำการตรวจสอบ ก่อนนะครับ เราก็ทำได้ง่ายโดยการดูใบของเขาที่มีอาการเหี่ยวลง แล้วก็ตรงไปเช็คความชื้นเสียก่อน ว่า ขาดน้ำหรือมีความชื้นน้อยเกินไปหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้หลังนิ้วมือแล้วก็ใช้เครื่องมือในการตรวจสอบความชื้น ถ้ามีความชื้นน้อยเราก็ฟันธงได้เลยว่าเขา เหี่ยวเพราะการขาดน้ำนั่นเอง เราก็เติมลงไป แต่ถ้าหากดินยังมีความชื้นดีอยู่แล้ว แล้วก็ มีอาการใบเหี่ยวก็อาจเป็นไปได้มากที่จะถูกโรคแมลง แล้วก็ศัตรูพืชอื่นๆ เข้าทำลายนะครับ ก็หาวิธีการจัดการต่อไป แต่ถ้าเป็นเรื่องการ ขาดน้ำเราก็สามารถที่จะเติมน้ำลงไปช่วยเขาได้เขาจะกลับมาดีดังเดิม อย่างที่มือเย็นสาธิตให้ดูนะครับ สาระดีๆในวันนี้ มือเย็นต้องขอขอบคุณ Apply Chem ประเทศไทย ผู้สนับสนุนที่น่ารักที่ทำให้มือเย็นได้มีกำลังในการทำคลิปดีๆ เช่นนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับ Apply Chem ประเทศไทยเป็นผู้นำชีวภัณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในการกำจัดโรคพืช แล้วก็แมลงโดยไม่ทำลายสภาพแวดล้อมของสวนและต้นไม้ที่เรารักนะครับ เพราะต้นไม้อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนั้นก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งต้นไม้ของเราสภาพนิเวศของเรารวมไปถึงตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เรารักด้วยนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ก็เชิญชวนท่าน กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับ เพราะมือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ และถ้าท่านเป็นกังวลว่าเมื่อกด subscribe แล้วจะพลาดคลิปดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครเลยครับ และถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ต่อกัลยาณมิตรที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกัน แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ Muuyehn Studio แล้วก็แอปพายเคมประเทศไทย ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันในตอนต่อไปครับ